ไม่ได้เจอกัน หลายเดือนเลยครับ ตั้งแต่ จอดนะ ก็ตั้งแต่สงกรานต์ ก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำนะครับ เดือนมีนา สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าอินดี้ ก็ย้ายมาจอดในโรงรถที่บ้านตัวเองครับ หลังจากจอดที่ โรงรถบ้านแม่เขามา หลายเดือนเลย สภาพก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะ มอมแมมนิดหน่อยเพราะไม่ได้ล้างนะครับ จอด ไว้ในร่ม เจ้าอินดี้ เดี๋ยวฤดูกาลที่จะถึงนี่ก็จะเปลี่ยนยางหน้า เช้าก็ ชาร์จแบตทิ้งไว้ครับ แต่ชาร์จไงก็ไม่ติดก็เลยต้องพ่วงครับ พ่วงโดยการ เอารถไถมาลาก กระตุกเอาไม่ใช่พ่วงดิเอารถไถมาลากกระตุกลากออกจากบ้าน นู้นนะครับ พอกระตุกได้ก็เลยเอาออกมาไว้ที่นี่นะครับ แต่ว่าก็มี ความเสียหายนิดหน่อยเนื่องจากว่าจอดนานนะ พอจอดนานแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยครับ เดี๋ยวพามาดู ไอ้ลูกบูโร ก็คือ น้ำมันเบรกอุ้ย น้ำมันเบรกมันทะลักออกนี่เลยเนี่ย น้ำมันเบรกทะลักออกนี่เลยพี่น้อง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ไม่รู้ว่าจะ ไอ้นี่หรือเปล่าแต่ว่าก็เบรกอยู่นะผมขับมาก็เบรกอยู่ เบรก เลย นะครับแต่น้ำมันเบรกน่าจะ ออกไปเยอะนะ นี่ครับ นี่ก็มาจอดที่บ้านตัวเองแล้วนะครับอันนี้ก็ เวลาเปิดประตูตรงบ้านเขาตรงนู้นอะ โดนราวตากผ้าเขาครับ มันก็เลยล่อนออกงี้ นะ ล่อนออกล่อนออกว่าจะไปตัดเอามะพร้าวครับตัดเอามะพร้าว เดี๋ยวกระจกขึ้นก่อนกระจกขึ้นไม่สนิท ภายในก็ นี่ครับ ยังเหมือนเดิมโอเค นะ พัดลมก็อยู่ แอร์ก็เย็นอยู่นะครับ ทดลองเปิดแอร์ดูก็แอร์เย็นฉ่ำเลย นะ ภายในเจ้าอินดี้ ครับไม่ได้ทำความสะอาดเลย นะครับจอดนาน นะครับ ดีกว่าเอาไปวิ่งงานขาดทุน นะครับขอจอดดีกว่า นะ ก็ รถของทีมงานหลายๆคนหลายๆคันก็ ขายกันไปเยอะแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าพี่วุฒิก็อยากจะขาย เจ้านมเย็น กับเจ้าอินซีออก แต่ล่าสุดเห็นเอาเจ้าอินซีไปวิ่งงานแล้ว ที่ ชุมพวงว่างั้นใช่ไหมที่โคราชนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ รถเกี่ยวนี่ก็เอาไปเช็ค ความพร้อมนะครับ เช็คความพร้อมเตรียม ลุยงานฤดูกาลที่จะมาถึงนี่นะครับ อุปกรณ์ หลายๆอย่างก็ยังอยู่นะ นี่ครับ เยอะแยะเลยเดี๋ยวรถเกี่ยวมาผมก็ต้องยกถังลมขึ้นเพื่อที่จะ ติดตั้งถังลมติดแต่ลมนู่นแต่กองอยู่นู่นแต่ใช้ได้นะครับแต่ลมใช้ได้นะนู่น ว่าจะเอามาตัดเอามะพร้าวเนี่ยครับ มะพร้าวน้ำหอมปลูกไว้ นะครับอันนี้ผมปลูกมา ปีที่4นะครับเข้าปีที่4เนี่ย ก็ได้กิน นะครับ ออกลูกแล้ว นะ เทรลเลอร์รถเกี่ยวก็จอดอยู่นู่นนะครับโอ้ยรกลุงลังบ้านผม ช่วงนี้หน้าฝนหญ้าขึ้นเต็มเลย อันนี้ก็เป็นกันชนเก่าเจ้าอินดี้ครับนี่ยังอยู่ครับ เราเสาสแตนเลสเสาธงก็ยังอยู่นะเนี่ย ย้ายเสาธงนี่ไปติดบนรถเกี่ยวแล้วเอาธงติดเปล่าวะ <laughs> แล้วติดไม่ได้เพราะว่ามันเดี๋ยวมันไอ้นี่ เกี่ยวต้นไม้นะครับ กันชนก็ แตกหักหมดนะครับมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันอ่อน นะครับผมก็เลย เอา ถอดไว้ตรงนี้ นี่ครับ เจ้าอินดี้เราใครที่ถามหานะครับ FC หลายๆคนก็ถามหา เจ้าอินดี้ไปไหนก็นี่นะครับอยู่นี่แหละอินดี้เอ้ย <laughs> ดูสภาพยาง ก็ยังโอเคดอกยังเยอะอยู่ครับเพราะรถไม่ค่อยได้วิ่งงานไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ว่า กระทะล้อก็ไม่ได้ล้างเนาะ ด้วยความที่ว่าไม่ได้ล้างแหละ นะครับ ถ้าจะขายไปก็เสียดายครับเสียดาย เพราะว่าใช้ดีมาก นะไม่งอแง ไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่เพราะว่าชุดเฟืองท้ายก็จะเป็นของ ฮีโน่นะครับฮีโน่ เฟืองท้ายเป็นของฮีโน่แล้ว ชุดเกียร์ชุดอะไรก็ลงตัวหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติทั่วไป นะครับเนี่ยที่มีเชื่อมมีอะไรก็เป็นเรื่องปกติอันนี้หลุดหาย ตัวนี้หลุดหายตั้งแต่ทอทงขับนะครับทอทงขับมันหลุดหาย ก็เลย ไม่เป็นไร ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร นะครับ ไฟท้ายก็ ยังอยู่ดีทุกอย่างโอเคหมดนะครับ ตามอายุอานามเขาแหละนะ รถก็ เกือบน่าจะ ล็อกกี้นี่น่าจะ20 กว่าปีแล้วมั้ง20 ปีไหมรถอีซูล็อกกี้นี่ปีไหนใครรู้มั่งจันเจ้า <laughs> จันเจ้าอยู่นี่ นะครับนี่ฮะ ก็ ใครคิดถึงก็นี่นะถ่ายเห็นแล้วเจ้าอินดี้ครับ แท็กล้อรถเกี่ยว นะครับเป็นแท็ก DC95 นะถอดออกไว้นี่ รถส่งไปทำอยู่อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับพี่ๆน้องๆที่คิดถึงเจ้าอินดี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านที่อุบลบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ